มาค่ะพี่ๆคะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับแนนที่บริษัทเพชรยนต์อีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแนนจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ ไปชมนะคะ รถเก๋งนะอีโคคาร์ขนาดเล็กนะคะ ที่ใครที่สายประหยัดน้ำมันเนี่ยสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แนนอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะพี่ๆจ๋ารับซื้อรถเทิร์นรถมือสองนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะพี่ๆจ๋าแนะนำให้ดูคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าราคาดี รถปีใหม่ไมล์น้อยมีให้พี่ๆเลือกหลายคันเลยนะคะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะพี่ๆจ๋านะ เราไปดูรถหน่วยงานปลดระวางกันบ้างนะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios 1.5 Entry นะคะ คันนี้ได้รถปี 2020 เลขไมล์ประมาณ 130,000นะ สีขาวสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟหน้าได้เป็นไฮโดรเจนนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ สวยงามนะคะพี่ๆจ๋าคันนี้เดิมทั้งคันนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อกระทะนะคะ ได้เป็น ขอบ 15 นะคะ คันนี้ล้อกระทะสามารถนำไปเปลี่ยนแม็กได้ค่ะพี่ๆจ๋าเนาะไว้ใช้งานกันค่ะอ่ะไปดูด้านในกันบ้างนะสำหรับคันนี้นะคะด้านในนะได้เป็นเบาะผ้านะลายเฉพาะพิเศษของตัว Entry นะคะปี 2020 นะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็ในส่วนของแอร์เป็น manual ปรับมือ วิทยุเดิมโรงงานนะคะคันนี้กระจกปรับพับไฟฟ้าได้แล้วนะคะ คันนี้ระบบความปลอดภัยนะคะการลื่นการถลายออกนอกเลนนะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้แล้วนะคะ ระบบ central lock นะคะที่กระจกนะคะฝั่งคนขับกระจกไฟฟ้านะคะออโต้ฝั่งคนขับเช่นกันนะคะสำหรับแผงประตูนะคะมีที่วางแก้ววางขวดน้ำให้แล้วนะ ในส่วนของหัวน็อตนะคะ ที่เสาบีไม่มีขยับไม่มีถอดสวยงามนะคะคันนี้เดิมๆทั้งคันนะคะฉลากมอกอยู่ครบๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครนะคะที่อยากดูเต็มๆนะสำหรับของคันโตโยต้าเนี่ยของแนนนะคะ เข้าไปดูที่ช่องแนนได้ที่ ช่องแนนวีออสมือสองนะมีนะคะพี่ๆแนนลงไว้ให้นะคะ เป็นคันๆเป็นคันเดี่ยวนะคะ ที่พี่ๆเนี่ยจะได้ดูนะคะ ทุกซอกทุกมุมของรถนะคะ แนนจะมีลงไว้ให้หลายคันอยู่นะคะ เพราะว่าของแนนมีทั้งตัว Entry นะคะเป็นมีทั้งตัว Mid นะรองท็อปนะคะมีให้พี่ๆได้ดูกันเลยนะ ใครที่อยากดูเข้าไปดูกันได้นะคะ มีช่องแนน Vios มือสองนะเข้าไปดูได้เลยนะคะ อ่ะใครสำหรับใครนะคะที่ชอบสีบรอนซ์เงินนะ ดูคันนี้ คันนี้เหลี่ยมคมสันข้างตัวรถสวยงามเนี่ยไม่มีบุบลักยิ้มนะคะคันนี้ล้อกระทะเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นตัว Entry เช่นเดียวกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ เลขไมล์น้อยมากนะคะพี่ๆคันนี้เลขไมล์88,000 โลเท่านั้นปี 2020 คันนี้ก็ได้เป็นตัว Entry นะอย่างที่แนนแจ้งไป คันนี้ราคาเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ10,000 ได้เลขไมล์การใช้งานไปแค่ 80,000นะราคาอยู่ที่ 359,000 บาทนะสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบว่าสายสีนี้นะสีนี้เนี่ยก็สวยนะคนใช้งานกันเยอะอยู่นะคะสำหรับสีนี้นะด้านในเหมือนกันเลยพี่ๆจ๋าเพราะว่าเป็นตัวเดียวกันนะคะคันนี้ต่างกันที่ราคาแล้วก็เลขไมล์แล้วก็สีเท่านั้นเองนะคะที่เหลือเหมือนกันหมดเลยจากพี่ๆจ๋านะอย่างที่แนนแจ้งอยากดูเต็มๆคันนะคะสามารถเข้าไปดูที่ช่องแนนวีออสได้เลยนะคะไปดูคันต่อไปนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นปี 21 นะคะเลขไมล์ 90,000 เพิ่มขึ้นมาอีก 10,000 นะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัว Entry เช่นเดียวกันนะราคาที่ 369,000 บาทได้สีบรอนซ์เงินสวยงามแบบนี้นะคะ ไปดูภายในกันนิดนึงนะคะ ภายในได้เป็นเหมือนกันเลยนะคะเพราะว่า คันนี้ก็เป็นตัว Entry เช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นปี 2021 นะเหมือนกันเลยค่ะพี่ๆจ๋า ต่างกันตรงที่ราคาเลขไมล์นะเลขไมล์ 90,000 นะคะปีรถปี 21 นะสำหรับคันนี้ สำหรับใครที่ไม่ชอบตัว Entry อยากได้ตัวมิดนะมีให้นะคะพี่ๆจ๋าตัวมิดคันนี้สีขาวนะคะได้เป็น 1.5 มิดปี 2022 นะคันนี้เลขไมล์ 70,000 ค่ะพี่ๆเลขไมล์ 70,000 ราคา 429,000 บาทนะไฟหน้าได้เป็นฮาโลเจนนะไฟหน้าฮาโลเจนนะคะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วก็ในส่วนของ ไฟ daytime running light นะมีมาให้ด้วยคันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กนะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กแต่เป็นแม็กเดิมนะคะ ไปดูด้านในกันนิดนึงนะคันนี้นะตัวรองท็อปนะคะพี่ๆเราได้ในส่วนของเบาะหนัง สวยงามนะคะเบาะหนังสีดำสวยๆตึงๆแบบนี้เลยนะมาพร้อมหน้าจอ แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะพวงมาลัยได้เป็น multifunction แล้วนะคะกระจกปรับพับไฟฟ้าระบบการลื่นการถลายออกนอกเลนแล้วก็ในส่วนของ คันนี้นะคะระบบความปลอดภัยก็คือมีถุงลมนิรภัยมาให้แล้วคู่หน้านะสวยงามนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับคันนี้นะคลิปนี้เราไปดู Vios กันอย่างเดียวก็ได้นะสำหรับใครที่ไม่ชอบสีขาวเนี่ยพี่ๆจ๋าอยากได้สีดำนะนี่ตัวมิดมีให้เช่นกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น 1.5 มิดเหมือนกันรองท็อปนะคันนี้ได้รถปี 2021 นะคะเลขไมล์ประมาณ 130,000 389,000 บาทได้สีดำสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะเหมือนกันเลยกับคันสีขาวเมื่อกี้นะคะแต่สำหรับใครที่ชอบสีดำนะก็เอาคันนี้ไปใช้งานนะสำหรับด้านในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆตึงๆแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมหน้าจอนะจอกลางทัชสกรีนนะคะพี่ๆจ๋าแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ใช้งานง่ายๆนะบอกเลยว่าเหยียบกันแบบพุ่งๆเลยนะแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยได้เป็น multifunction นะแล้วก็คันนี้กระจกปรับพับไฟฟ้าแล้วนะคือฟังก์ชันการใช้งานนะคะค่อนข้างเหมือนกันนะได้เป็นตัวรองท็อปนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนิดนึงดีกว่าดูคันนี้ก็ได้นะคะคันนี้นะในส่วนของตัวรับสัญญาณเป็นเสาสัญญาณนะคะกล้องถอยมีมาให้แล้วนะสำหรับตัวรองท็อปนะ คันนี้สวยงามนะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวเรานะคะ ไปเปิดดูด้านท้ายกันที่ ด้านในนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะที่เปิดด้านท้ายนะคะอยู่ข้างฝาถังน้ำมันนะที่เปิดน้ำมันอยู่ข้างกันเลยนะคะ คันนี้สีขาวรองท็อป ให้พี่ๆดูนะ ด้านในกว้างขวางนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับใครที่เดินทางใกล้ไกลต่างจังหวัด หรือว่า ใช้งานในกรุงเทพก็สามารถทำได้เช่นกันนะ ไปดูกันด้านใน สำหรับตัว Vios นะคะยังมีล้ออะไหล่อยู่นะคะพี่ๆจ๋าแต่เราก็มีให้แบบครบๆนะคะล้ออะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ มีให้แบบครบๆนะ แล้วก็ซีลทางมะพร้าวสีเดิมเปลือกไข่ไก่นะ ดูแผ่นแดมนิดนึง อยู่ที่เดิมไม่เคยขยับไม่เคยถอดแน่นอนนะคะสำหรับ ตัวแผ่นแดมนะคะอ่ะ ด้านในเปิดให้ดูกว้างๆนิดนึง เพราะว่าจะให้ดูรอยเจาะถังแก๊สไม่มีนะคะพี่ๆคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมานะน้ำมันล้วนแน่นอนนี่ คันนี้นะคะ ดูหัวน็อตฝากระโปรงท้ายนะคะ สวยงามนะคะไม่มีขยับไม่มีถอดรูระบายอากาศต่างๆนะสวยงามนะคะคันนี้เดิมๆทั้งคันซอกในเดิมนะคะร่องรางน้ำสวยงามแบบนี้เลยนะใครที่ชอบคันนี้นะก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็ ติดต่อเบอร์โทร 0929714647 นะสำหรับท่านใดที่อยากได้ไว้ใช้งานนะก็สามารถติดต่อแนนมาได้เลยนะคะ จริงๆเนี่ย Toyota Vios มีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ ไปดูสีบรอนซ์เงินอีกหนึ่งคันนะสำหรับคันนี้ เราไปดูกันซิมีเซ็นเซอร์ท้ายให้ด้วยนะ2จุด สำหรับคันนี้ได้เป็นล้อแม็กแล้วนะ Toyota Vios 1.5 มิตรคันนี้ได้ตัวรองท็อปเช่นกันนะคะ ได้ปี 2020 เลขไมล์130,000ราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ 369,000 บาท พี่พี่จ๋าคันนี้ได้มาพร้อมกล้องหน้ากล้องถอยมีมาให้ครบเลยนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะมี Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้า ภาษีพรบต่อให้ครบแล้วเรียบร้อยเลยสำหรับคันนี้นะ คันนี้สวยงามนะคะเดิมๆทั้งคันเลยพี่พี่จ๋าเบาะหนังนะคะได้เป็นสีดำนะเบาะหนังสีดำคันนี้ราคา 369,000 อย่างที่แนนแจ้งไปนะคะพวงมาลัยได้เป็น multifunction มาพร้อมหน้าจอพี่ๆจ๋าหน้าจอแอร์ออโต้เกียร์ออโต้คันนี้นะคะสวยงามแล้วบอกเลยว่าด้านในเนี่ยสะอาดมากนะคะ ดูคู่มือนิดนึงนะคะคู่มือมีมาให้ครบๆนะคะสำหรับคันนี้นะแล้วก็เอกสารตัวเล่มมีให้นะภาษีต่อแล้วเรียบร้อยที่พี่เห็นกันด้านหน้าเมื่อกี้เลย ภายในจะเป็นโทนสีดำนะแล้วก็ตัดด้วยสี rose gold แบบนี้ แล้วคันนี้บอกเลยมาพร้อมกล้องหน้ากล้องบันทึกหน้ารถมีมาให้แล้วครบเลยนะแล้วก็ในส่วนของที่บังแดดนะคะนี่ มีให้ครบใช้งานได้ตามปกติทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะพี่ๆจ๋า ไปดูกันต่อในห้องโดยสารเนี่ยสำหรับคันนี้ ห้องโดยสารกว้างขวางเลยพี่ๆจ๋าสีดำเช่นกันนะคะเบาะหนังตึงๆนะแล้วก็ในส่วนของกระเป๋าเก็บเอกสารก็มีให้ครบๆแล้วแบบตึงมากๆนะคะสำหรับกระเป๋าเก็บเอกสารนะ ไม่มีแบบว่าหย่อนยานนะพี่ๆแต่แนนอะของแนนเป็น Toyota Yaris Ativ ก็ชอบเอาขวดน้ำมาใส่มันก็เลยจะ ไม่ตึงเหมือนแบบนี้นะแต่คันนี้คือตึงๆเลยพี่ๆจ๋าไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเยอะเลยนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์แค่แสนต้นๆพี่ๆเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะดูสิ ทุกสิ่งทุกอย่างมีครบนะคะในส่วนของแผ่นรองยางนะคะการเศษฝุ่นเศษดินเศษทรายนะคะมีให้ครบเลยในส่วนของด้านท้ายนี้นะคะมีที่วางแก้ววางขวดน้ำให้แล้วในตัวเลยนะคะหัวน็อตที่ซอกด้านในเสาบีพี่ๆสวยงามไม่มีขยับไม่มีถอดแน่นอนนะคะรับประกันโครงสร้างเดิมนะคะพี่ๆจ๋าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากรอไมล์แน่นอนเนี่ยถ้าใครสนใจนะสามารถติดต่อมาที่แนนได้เลย 0929714647 นะแนนมีให้พี่ๆเนี่ยเลือกหลายคันหลายรุ่นหลายยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้นะคะรถครอบครัว5ที่นั่งรถครอบครัว7ที่นั่งมีให้กันแบบครบๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับวันนี้เรามาดู Toyota Vios กันเนาะเอาไปดูอีกคันนึงก็ได้นะคะสำหรับ ตัวรองท็อปคันนี้นะคะ 1.5 มิตรนะคันนี้ราคา 369,000 เช่นกันนะคะปี 2020 แต่คันนี้เลขไมล์ประมาณ 160,000 ไฟหน้าเหมือนกันเลยกับคันเมื่อกี้นี้นะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light ไฟตัดหมอกนะแล้วก็ด้านในไม่ต้องพูดเหมือนกันเลยนะคะแต่คันเมื่อกี้นี้มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถมาให้แล้วนะคะ อ่ะ ใครชอบคันไหนนะคะแคปหน้าจอทักแชทหาแนนได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะแนนต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ใครสนใจคันไหนก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอทักแชทมาได้นะเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะข้อมูลนะคะหรือว่าเสียงรบกวนใดๆต่างๆนะคะรบกวนขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะแนนต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะพี่ๆเดี๋ยววันหลังเรามาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ